กลับมาชมกันต่อครับ1472ได้เวลาแล้ว
1472ได้เวลาแล้ว
งวดนี้ออกมาแล้วนะครับ
ออกมาแล้ว
1472 4ตัวเท่านั้นนะครับ1คืออะไรฮะ
หนึ่งคือเสียงนะเสียงสมาธิ
สมาธิ
อันสัมปยุตด้วยอานาปานสติ
สมาธิ
ทำไมถึงบอกเสียง
ฮะ
ประเทศไทยเราส่วนมากแล้วเราจะบอกเราจะไปนั่งสมาธิกัน
ครับ
เราจะไปนั่งสมาธิกันพี่บอกเสียงนะเสียงที่เปิดหัวมาเนี่ยเปิดไพ่มาด้วยสมาธิ อันสัมปยุตด้วยอานาปานสติ
ทำไมเสี่ยงฮะฟังดูไม่เห็นมีอะไรน่าเสี่ยงสมาธิก็เข้าใจ อานาปานสติก็เข้าใจสัมปยุตอาจจะงงหน่อยแต่สัมปยุตคือเกิดขึ้นด้วยกันพร้อมกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะพี่แอดแน่นอนละมันต้องเริ่มต้นด้วยสติสัมปชัญญะ
ครับ ครับ
ทีนี้ มันเป็นความรู้ที่สมัยใหม่เนี่ยเราได้ยินได้ฟังเยอะ
ครับ
แต่มันก็มีหลายคนที่บอกว่า พระพุทธเจ้าสอนให้ทำทั้งสมถะและวิปัสสนา
ครับ
เหตุผลที่ท่านให้ทำทั้งสมถะและวิปัสสนาเนี่ยเพราะทำสองตัวเนี่ยมันเอื้อเฟื้อกัน
อืม
เวลาที่พี่แอดต่อสู้วิปัสสนาตาเห็นรูปอุ้ยรู้ฉันเห็นว่าเป็นรูป และทิ้งไปหูได้ยินโอ้ยฉันรู้ว่ามันเป็นเสียงเฉยๆไม่ได้เป็นเสียงใครทิ้งไป
ครับ
มันเหนื่อยจิตมันทำงานเยอะไงวิ่งไปตรงนี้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 มันเหนื่อย
อืม
ท่านก็ให้เอาสมถะมากันไว้เพื่อให้จริงๆแล้วได้จิตได้พักบ้าง
ครับ อืม
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาให้เห็นตามความเป็นจริงจนกระทั่งเราทิ้งมันได้
ครับ
ว่าเห็นมันเป็นรูปแล้วไม่ต้องมาเหนื่อยลบกับมัน
อืม ฮะ
พอเห็นเป็นรูปแล้วไม่เหนื่อยลบกับมันเห็นเป็นเสียงไม่เหนื่อยลบกับมันเสียงก็เป็นรูปนะจ๊ะ
ครับ
ปุ๊บเนี่ยจิตมันถึงจะเกิดสมาธิ
อืม
คนละอันกับการไปนั่งนิ่งทำสมถะนะ
อืม
คนละอันกันเลย
ฮะ
ทีนี้ท่านบอกสมาธิ
ไอ้คำว่าสมาธินี่แหละฮะ
ค่ะ
สมาธิที่คนคิดว่ามันคืออันเดียวกันน่ะนั่งนิ่งๆคือเกิดสมาธิ
มันคนละอัน
กับสมาธินี้คนละอัน
คนละอันสมาธิอันนี้เป็นสมาธิที่เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง
ฮะ อ๋อ
พระพุทธเจ้าเวลาที่ท่านนั่งอยู่ใต้ต้นโพเนี่ย ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนแต่ว่ามีหลักฐานนิดนึงที่บอกว่า
ครับ
ตอนที่ท่านมีคนเดินมาเป็นคนเลี้ยงวัวหรือควาย แล้วก็ เดินผ่านแล้วก็ทักท่านก็แสดงว่าท่านลืมตา
ครับ
ลืมพระเนตร
อื ม
นะเป็นสมาธิอันนี้
ไม่ใช่นั่งหลับตาไม่สนใจใครอยู่ในภวังค์อะไรไม่ใช่อย่างนั้น
อยู่ใต้ต้นโพ ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นการลืมตาคือรู้ตัว
ฮะ ครับ อืม
คือสมาธิอันนี้สมาธิที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงคือรู้ว่าพี่แอดเป็นคนเนี่ยแต่ไม่ติดในคน
อืม อ๋อ ครับ
รู้ว่าเป็นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยแต่ไม่ติดในต้นไม้ใบหญ้า
อืม ฮะ
อย่างนี้ ทีนี้อันนี้ท่านนำเสนออานาปานสติตรงนี้ที่พี่อยากจะพูดว่าเสี่ยงอีกเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
เวลาคนสอนทำอานาปานสติเนี่ย เขาจะบอกให้เรานั่งหลับตา
ครับ
ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นได้ยินมาตลอดนะคะมือประสานกันบางคนก็เอานิ้วมือมาจี้อย่างนี้อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
อืม อืม ฮะ ครับ
แล้วก็ เอาลมหายใจไปแตะที่จมูก หายใจเข้าหายใจออกไปแตะที่จมูก
อืม ให้รู้ว่าลมสัมผัสจมูก
ให้ลมสัมผัสจมูก
หายใจเข้าแรงรู้ว่าสัมผัสแรง
ใช่ซึ่งก็มีในพระสูตรนะอันนี้ก็มีในพระสูตรแต่อันนั้นเป็นการสอน
ครับ
ให้ปฏิบัติ
ครับ
เป็น แล้วในที่สุดจะต้องทิ้งเพราะถ้าพี่แอดไม่ทิ้งเนี่ยอันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าหลงคือจากที่หลงโดยไม่ได้คิดอะไรมันกลายเป็นหลงลมหายใจที่ไปแปะที่จมูก
อืม อืม อ๋อ
มันจะกลายเป็นหลงรูปที่มันไปแปะอยู่ที่จมูก
ก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง
เป็นรูปอย่างหนึ่ง
แบบไหนถึงไม่หลงฮะต้องหายใจยังไงฝึกยังไงอานาปานสติ
ไม่หลงก็คือ นั่งปฏิบัติไปเนี่ยจะหลับตาลืมตาอะไรจะเริ่มต้นอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดก็ได้แต่ว่า
อืม
เวลาหายใจเข้าพี่แอดก็รู้ตัวว่าหายใจเข้า
โดยไม่ต้องบอกว่าตอนนี้ลมแตะที่ปลายจมูกลมลงไปข้างล่างแล้วอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องไปรอมันอยู่ ไม่ต้องไปบอกอีกที
ให้รู้ว่าหายใจอยู่หายใจเข้าหายใจออก
เพราะขณะที่พี่แอดบอกตัวเองน่ะคือไม่รู้ตัวไง
หายใจเข้า หายใจออก
หายใจเข้า นี่ก็บอกให้เขาทำ
ครับ
หายใจออกนี่ก็บอกให้เขาทำ
อืม
แสดงว่าพี่แอดไม่รู้ตัวแต่ถ้ารู้ตัวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจดูแต่มันรู้ตัว
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอก
ใช่ไหมฮะก็รู้ว่าหายใจเข้า
ค่ะ
รู้ว่าหายใจออก
มีหลงไปบ้างก็ไม่เป็นไร
หลงไปพอรู้ตัวก็กลับมารู้นี่หายใจเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
ค่ะ
หายใจออกต่างกันยังไงฮะรู้แบบนี้กับไปรู้ว่าลมแนบแน่นอยู่
รู้แบบนั้นมันจะนิ่งไงแช่นิ่งพอแช่นิ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ไปไหน
เบา ครับ แบบแรกใช่ไหม
แบบแรกสติเขาจะไม่ทำงานเลยนะ
ครับ อืม แต่ถ้ารู้ว่าหายใจอยู่หายใจเข้าออก
รู้ว่าหายใจเข้าออกอยู่แต่ไม่ใช่แบบ
ธรรมดา
แล้วฉันหายใจเข้าออกไม่ใช่แต่รู้จริงๆนะโดยสติเขารู้เนี่ย
อืม ครับ อืม
ตัวเนี้ยมันจะทำให้จิตเนี่ยมันเป็นสมาธิ
ตรงนั้นคือสมาธิ
ใช่
อืม
เป็นสมาธิเพื่อที่จะเอาไปทำอะไร
ทำอะไรฮะ
สมาธิอันนี้มันก็จะเริ่มรู้ละคราวนี้กายเคลื่อนไหวก็รู้
อืม
เพื่อที่ตัว4เนี่ย1
อืม
4 7 2เนี่ย4เนี่ย
ครับ
มันจะสมบูรณ์ขึ้นก็คือคราวนี้กายเคลื่อนไหวสติเขาก็ไปรู้ เจ็บตรงไหนสติเขาก็รู้แล้วก็ปล่อยทิ้งไป
อืม ครับ
เวทนาเกิดความรู้สึกที่
ครับ
พี่พูดข้ามไปแล้วเจ็บปวด ที่หลังอย่างเงี้ยก็ปล่อยทิ้ง
อืม ครับ
บางทีมันทิ้งไม่ได้ว่ามันเจ็บมากอะไรมากก็แทง
ยังช้าเจ็บ
แทงแทงไม่เข้า
อืม ฮะ
จิตบางคนเนี่ยไม่ยอมนะ
ครับ
แล้วก็มีคนสอนด้วยจี้ไปตรงนั้นเลยจี้ไปตรงนั้นเลยให้มันหายเจ็บ
ดูความปวด
ดูความปวดไปดูทำไมล่ะก็รู้ว่าปวดแล้วก็ปล่อยไป
ลุกขึ้นยืนได้ไหมครับพอปวดแล้วนั่งอยู่แล้วมันเมื่อย
มันจะแล้วแต่ความเข้มข้นของพลังสมาธิที่เรามีถ้าสมมุติว่าสมาธิเราดีพอเนี่ยบางทีเราทิ้งไปแล้วเราก็
อืม ครับ อืม
ไปดูฐานอื่น
อ่า
จิตก็ได้จิตมันฟุ้งไปไหนไปอะไรที่ไหนยังไง
หมายถึงแค่ดูใช่ไหมไม่ต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดไม่ต้องบอกว่าฉันจะไม่ปวด
นี่มันเอาตัณหามาทำเอาตัณหามาปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะธรรมะก็เหมือนกันมันมีเรื่องคิดนึกในใจอะไรเราก็อ้าวถ้าคนเจริญสติจนเป็นสมาธินะคะพี่แอดอ้าวมันแค่คิดไปเองนะเนี่ย
ถ้าเก่งฉันต้องไม่ปวดอะไรเงี้ย อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
มันไม่มีเรื่องจริงนะ ถ้าสมมุติว่าพี่แอดปฏิบัติอยู่แล้วสมมุติว่าคิดถึงคุณแม่
ครับ
นี่แค่คิดนี่เรื่องจริงไม่มีเพราะจิตมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยมันคือจิตมันจะเป็นสมาธิอย่างดีอย่างแนบแน่นน่ะพี่ใช้ภาษาคน
อืม อ๋อ แล้วก็พร้อมจะทิ้งในสิ่งที่คิดนึกอะไรอยู่
มันจะ ประมวลแล้วก็ทวีกำลังของมันขึ้นมาได้
ครับ อืม
กลายเป็นว่า จะกลายเป็นไอ้ตัวเจ็ดเนี่ยก็คือโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ได้
ครับหนึ่งคือสมาธิ จากอานาปานสติ
ค่ะ
สี่คือสติปัฏฐานสี่
ค่ะ
เจ็ดนี่โพชฌงค์เจ็ด
โพชฌงค์เจ็ด
โพชฌงค์เจ็ดเอาไปเพื่ออะไรฮะ
เพื่อที่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันแต่ต้องทำเยอะนะโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยนะคะกระทำให้มากแล้วย่อมยังวิชาและวิมุตติ
ครับ อืม
ก็คือกลับไปพระสูตรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือทำให้เราเกิดความรู้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี่ตอนที่
แล้วก็หลุดพ้นไปวิมุตติ
เรามันเป็นสติปัฏฐานเนี่ย
ครับ
ที่เราไปรู้กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเราก็ยังรู้ไม่ชัดไง
อืม
รู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เมื่อมันขึ้นมาจนถึงเป็นโพชฌงค์แล้วเนี่ยมันก็จะรู้ชัด
ครับ โพชฌงค์จริงคือ
เดี๋ยวพี่จะไล่ให้ฟังนะคะเดี๋ยวพี่จะไล่ให้ฟังแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในความเป็นจริงนี่เราเล่า
ครับ
เลยการปฏิบัติจริงๆเพราะการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยตัวโพชฌงค์เขาจะทำงานของเขาเองนะคะ
อ๋อนี่เล่าให้เห็นก่อน1472ร้อยต่อกันยังไงใช่ไหมสองไปถึงไหนหนึ่งเริ่มจากอะไร
ร้อยต่อกัน ใช่ค่ะจะได้เข้าใจว่า
ครับ
ไอ้1472นี่เราสร้างขึ้นมาเองแต่ว่าแต่จริงๆเราก็พูดตามพระสูตรนะคะ
ครับ
ทีนี้ลักษณะของจิตที่เป็นสมาธินะที่พี่บอกอยากจะไล่เป็นท่อนๆเนี่ยจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยมันจะ
ครับ
ไม่หลงยินดียินร้าย คำว่าไม่หลงยินดียินร้ายกลับมาที่ตรงสติปัฏฐานสี่หน่อยวันนี้ยากนิดนึง
อืม ครับ
ที่เราพูดกันเนี่ยเราชอบสติปัฏฐานสี่กายสี่กายเวทนาจิตธรรม
ครับ
แต่จริงๆสติปัฏฐานสี่เนี่ย สาระสำคัญท่านอยู่ตรงว่าขอให้มีความเพียร อาตาปีสัมปชาโนมีปัญญาสติมา
อืม
เพื่อที่จะวินยะโลเก อภิชาโทมนัสสังเพื่อที่จะ ทิ้งความยินดียินร้ายในโลกเสียได้
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ความเพียรต่างหาก
ความเพียรต่างหากตรงนี้ที่พี่บอกเสี่ยงนะเสี่ยงแล้วต้องพูดยากนิดนึงแต่ค่อยๆพูดไป
อืม ฮะ
ท่านผู้ชมก็จะได้
พี่ไก่ชี้ให้เห็นหน่อยทำไมถึง ต้องย้ำว่าความเพียรนะ ก็ปกติเริ่มนั่งก็ต้องใช้ความพยายามที่จะนั่งอยู่แล้วแต่ทำไมต้องเน้นต้องบอกว่าความเพียร
มัน ต้องเน้น เพราะว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ของสนุกนะคะพี่แอด
ครับ
แล้วก็เป็นของที่ต้องเกาะติดสถานการณ์ไงที่เราเคยทำเทปไป
อืม ครับ
เราจำเป็นจะต้อง เห็นจริงเห็นจังว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีประโยชน์
ครับ
ทีนี้คนเราเนี่ยมันจะต้องทำอะไรที่ทวนกิเลสตัวเอง
อืม
สวนกิเลสตัวเองกิเลสของเราก็คืออะไร 4 ทุ่มนอน3 ทุ่มนอนแล้วแต่
ตีหนึ่งนอนก็มี
ตี 1นอนแล้วแต่คนใช่ไหมคะ
อ่า เลือกเอาจะนอน
เลือกเอา
นอนเร็วนอนดึก
ค่ะตื่นอย่างดีเก่งสุดเลยอะ6 โมงเช้า
ครับ
7 โมงเช้าแต่อันนี้ตื่นตี
อืม
3:30 ตี 4:30
อ๋อ
อาบน้ำแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม
อืม
สวดมนต์ก็นั่งนาน
ครับ
เดินก็นานนั่งก็นานทานอาหารก็ต้องทานอย่างเรียบร้อย
อืม อืม
พูดก็ไม่ได้คุยก็ไม่ได้
นี่คือถ้าไปปฏิบัติธรรม
ถ้าไม่มีความเพียรมันจะทำได้ไง
ฮะ
มันต้องตัด วงจรของความเคยชิน
อืม
ฉะนั้นจิตมันจำเป็นที่จะต้องฝึกจนกระทั่งฉันยอมเพียร
อืม
เพราะฉะนั้นท่านจึงให้อาตาปีไว้ก่อนเลย
ครับหมายถึงว่าถ้าจะเอาจริงจากการฝึกปฏิบัติเนี่ยมันต้อง ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำอยู่นอนดึกๆก็มานอนเร็ว
ต้องตรงกันข้ามกับวิถีชีวิตเดิมของเรา
ตื่น อืม
เพื่อให้เกิดความเพียรขึ้นมา
ครับ อ๋อ
หรือถ้าพี่แอดนอน สมมุติพี่แอดนอนหัวค่ำ
เดี๋ยวนี้นอนหัวค่ำตื่นเช้า
นะ ตื่นเช้า
ฮะ
นอนหัวค่ำแต่ปฏิบัติธรรมท่านให้ปฏิบัติถึง4 ทุ่ม
อืม
ก็ต้องปฏิบัติถึง4 ทุ่มมันถึงจะ
อืม
ความเพียรมันถึงจะได้ถูกฝึกขึ้นมา
แล้วระหว่างที่ปฏิบัตินะฮะคือถ้าเราทำแบบนี้ได้
ค่ะ
ทุกอย่าง จากที่อาจจะเคยกิน3มื้อเหลือกิน2มื้อเมื่อไปปฏิบัติทำได้แล้วระหว่างที่ฝึกปฏิบัติที่นั่งที่เดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่
อันนี้อยู่ที่แรงหรือพลังหรือกำลัง
ครับ
ที่เราปฏิบัติเนี่ยติดมากหลงมากก็อาจจะปฏิบัตินานอาจจะชอบปฏิบัติ
เดินได้นานนั่งไม่เมื่อย
เดินได้เพราะมันเพลินนี่มันอะไรมันต้องดูที่พลังแต่ละคนแต่บางคนสมมุติว่าเขา
ครับ อืม
ชอบวิปัสสนาเขาอาจจะดูนู่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นนั่นเหนื่อยหมดแรง
ครับ อืม
ก็อาจจะโอ้ยเมื่อยหลังเร็วอาจจะอยากไปพัก
ครับ
มันแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มี อยู่ที่ของเดิม
ระยะเวลามาจำกัดไม่มีอะไรมาบอกแล้วแต่บุคคล
เพราะฉะนั้น การมีความรู้จึงดีไงเพราะเราจะได้มาปรับได้ว่า
ครับ อืม
พอเหมาะพอสมมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็
ครับ
การมีครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ดีรู้จริงเนี่ยมันจะช่วยเราได้ท่านก็จะรู้โอ้ยเดินแค่นี้จิ๊บจ้อยมาบอกเมื่อยขาแล้วแสดงว่ายังไม่เพียรเลย
อืม อืม
บางคนเดินจนกระทั่งพี่เคยไปสอนที่ศรีลังกาเท้าเนี่ยแตกเลยค่ะพี่อาร์ต
ครับ เขาเดินเท้าเปล่า
เดินเท้าเปล่า บนอิฐแดงๆอะค่ะเท้าแตกน่าสงสารมากเพราะเขาไม่รู้ว่าความเพียร
อ๋อ
ศรัทธาเขาสูงเขาก็คิดว่าความเพียรยิ่งเพียรยิ่งดีมันก็ไม่พอดีอย่างเงี้ย
ครับ อืม ฮะ
พี่ก็ต้องบอกเลิกมานั่งพักเพราะว่าเกินไปก็ไม่ดี
เกินไปก็ไม่ดี ฮะ
อันนี้พี่ขอจะว่านินทาก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าเป็นการ สื่อสารกับท่านผู้ชมด้วย มีเพื่อนพี่มาถามว่า อยากปฏิบัติธรรมสบายๆอ่ะ
ครับ
ไม่อยากจะไปอยู่ในระเบียบวินัยอ่ะ
อืม
มีที่ไหนเขาให้ทำบ้างอยากจะตอบว่าไม่มี
อืม ขึ้นต้นมาก็ผิดแล้วนะฮะ
ขึ้นต้นมาก็ผิดแล้วอยากจะตอบว่าไม่มีเพราะการที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยเขาจัดเพื่อให้เราเกิดความเพียรนี่แหละ
ครับ อืม
อาตาปีนี่แหละมันพูดกันตามตำราเลยนะ
ครับ
แต่จะคนจัดจะรู้ตำราหรือไม่ก็ตามแต่ตามตำราคืออาตาปี
อืม
สัมปชาโนสติมา
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นพี่ก็อธิบายอย่างที่อธิบายพี่แอดละว่ามันเป็นการตัดวงจรของความเคยชิน
อืม
จะสังเกตว่าเวลาจะไปปฏิบัติเนี่ยจะมีเหตุ ลูกไม่สบาย
อืม
สามีป่วย
ครับ
พ่อตายแม่ตาย
งานยุ่งงานเยอะดันมาตอนนี้
งานยุ่งงานเยอะสารพัดเลยเพราะว่ามันจะความเคยชินคืออยากนอนอย่างเดิม
อืม
ไม่อยากไปทำไอ้ตัวเนี้ยแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยตัวความเพียรเขายังไม่เกิด
ครับ
ถึงจะยังไม่ได้ไปปฏิบัติก็ตามแต่จิตเนี่ยยังไม่ได้เคยฝึก ความเพียรแต่คนที่ฝึกความเพียรเนี่ยวิริยะความเพียรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ มันมาคู่กันวิริยะมันจะเป็นความกล้าหาญมาสมทบ
ครับ
เอาแล้วว่าตายเป็นตายอยากรู้นี่อยากจะฝึกมันเป็นไงแล้วไป
อืม อืมก็ได้ไปได้ฝึก
จบ ก็ได้ไปแล้วพี่ก็สังเกตว่าคนที่ไปฝึกแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมีอิดออดอะค่ะ
อืมฮะ
เขาไปอีกแล้วจะไม่มาพูดแบบที่พี่ได้ยินนี่แหละที่เพื่อนพี่นี่แหละพูดว่า
ครับ อืม
ไม่ชอบจริตไม่ถูกกับตรงนั้น
อืม
จริตไม่ถูกกับตรงนี้ คนที่ปฏิบัติอะยกตัวอย่างเพื่อนอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คนที่เขาเห็นประโยชน์ของการฝึกเชื่อไหมว่าเขาฝึกทุกสำนักโดยที่เขาไม่เพี้ยนเลย
อืม
เขาไม่เพี้ยนเลยเพราะว่าไปฝึกแบบนี้ไอ้ที่ไม่ถูกจริตของอีกคนหนึ่ง
ครับ
ไปฝึกแบบนี้ไอ้ที่ไม่ถูกกับตำราที่ว่า
ครับ
แต่เขาฝึกเป็นัหลักเขาแม่นเขาก็ไปทุกที่
หล กเขาแม่น ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นค่ะวันนั้นที่พี่อาถามพี่ก็ตอบว่า
ครับ
มันอยู่ที่ปัญญาคนด้วยนะ
ครับ
ว่าจะไปได้ไหมด้วย
ถ้าความเพียรในแบบที่ไม่ใช่ว่าไป ฝึกปฏิบัติแบบที่เขาไปกัน5 วัน7 วันหลายๆวัน
จ้ะ
ที่มีคนคอยดูแลคอยกำหนดอะไรเงี้ยฝึกเองปฏิบัติเองความเพียรแบบไหนที่เรามาฝึกเอง
ถ้าเราไปฝึกอย่างนั้นซะก่อนเนี่ย
ครับ
เราเข้าเขาเรียกแล้วเข้าแคมป์
ครับ
แล้วเราไปเอารูปแบบของแคมป์มาเนี่ยแล้วอู้นี่ถ้าเราอยู่กับเขานะเราต้องทำอย่างนี้ตอนนี้นะถ้าอยู่เขานะเราต้องทำอย่างนี้ตอนนี้นะแล้วเราใจแข็งพอมาปฏิบัติเองก็ได้
อืม ฮะ ครับอืม
อย่างนี้แต่ถ้าเราปฏิบัติเป็นแล้วอยู่บ้านเราจะทำเบาๆสบายๆของเราความเพียรเราจะไม่เกิดก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ว่าพี่กำลังพูดถึงว่าจะเอาจริงนะจะเอาจริงก็ต้องเพียรนะ
ครับ อืม
จะมาขี้เกียจแล้วแบบ อยากสบายนะเอาแค่พอรู้แค่พอรู้จะเอาไปทำไมล่ะก็แค่เป็นยาดมยาหม่องก็ไม่ได้หายแก้
อืม ครับ ไม่รักษานะ
โรค ไม่รักษาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
เนี่ย
เพียรแล้วฮะความเพียรสำคัญตั้งใจแล้วเพียร
เพียรเพื่อให้เกิดสมาธินะคะเพราะว่าคำว่าสัมปยุตก็คือเกิดด้วยกัน
ครับ ครับ
สัมปยุต
สมาธิเกิดยากไหมฮะ
เกิดยาก
เกิดยาก
จริงๆแล้วไม่ได้เกิดง่ายนะ
อืม
แต่ในเวลาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พูดอย่างนี้สติปัฏฐาน
ครับ
ไม่ได้ยาก
อืม
แต่จะทำให้เกิดสมาธิแนบแน่นเพื่อที่จะให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยยาก ค่อนข้างยาก
สติอาจจะเกิดได้บ่อยๆและนาน
เกิดได้บ่อยๆนานบ้างไม่นาน
นานขึ้น นานขึ้นได้จากการฝึกใช่ไหมฮะ
สติเกิดระดับค่ะพี่แอดไม่นานขึ้นสติเกิดระดับ
มีสติ
มีสติระดับ
ปั๊บเดียวสติหายไปแปลว่าแล้วมันก็จะไม่มีสติฮะ
ค่ะไม่มีแล้วก็มีแล้ว
แล้วก็มีใหม่
ค่ะเกิดระดับเกิดระดับ
นี่บางคนอาจจะมีได้บ่อยๆถี่ขึ้นถี่ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามีสติอยู่นานแต่จริงๆแล้วเป็นสภาพธรรมที่เกิดระดับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเขาจะ เร็วใช้คำว่าเร็วดีกว่าอย่าว่านาน
อืม ฮะ
คำว่าเร็วก็คือว่า เร็วรู้เร็วรู้เร็วก็เหมือนกับรู้นาน
ครับ อ๋อ
ก็จะทำให้ตัวเองมีสติอยู่นานแต่สติเนี่ยมันยังไม่ใช่ตัวสัมปชัญญะ
ครับ
มันยังไม่เป็นตัวที่รู้ตัว
อืม
มันก็ต้องฝึกสติจนกระทั่ง ปลุกตัวเองขึ้นมา
ครับ
มีสัมปชัญญะรู้ตัวขึ้นมาด้วย
อืม
พอรู้ตัวขึ้นมาเนี่ยสติก็เร็วมีสัมปชัญญะด้วยมีปัญญาด้วยเนี่ยสัมปชัญญะคือปัญญา
ครับ
ตัวสมาธิเนี่ยจะเกิดทีนี้ก็จะไหลมาที่ พี่มีเวลาหรือเปล่าไหลมาที่โพชฌงค์ได้
ยังมีฮะ ครับ
นะคะเพราะถ้าเกิดมีสมาธิแล้วไม่มีปัญญานี่มัน จะเป็นคน ซื่อบื้อไม่ค่อยมีเหตุผล
อืม
เหตุผลมันจะไปเป็นเหตุผลของกิเลสซะมากกว่า
อืม
ง่วงเหงาหานอนก็เป็นไปได้เพราะสมาธิมันเบานะสบายมันก็อยากจะหลับมั่งอะไรมั่ง
ครับ ครับ
มี ข้อสงสัยขึ้นมามีวิจิกิจฉาขึ้นมาก็เป็นไปได้เพราะจิตมันพร้อมที่จะไปไหนก็ได้
อืม แต่ถ้ายังมีปัญญามันก็จะไปทางอื่น
มันไปทางอื่น
ไปสงสัยนู่นคิดนี่คิดว่าเราอะไรต่างๆได้
ท่านถึงได้ให้ทำคู่กันไว้ตลอดเพราะนั้นฝึกต้องฝึกทั้งคู่นะ
ครับ อืม
แต่สมัยนี้เนี่ยพี่ได้ยินเขาชอบพูดกันว่า ไปวิปัสสนาสมัยก่อนพี่ไม่ได้ยินนะ
ครับ
ไปนั่งสมาธิพี่ได้ยิน
แต่ก่อนไปนั่งสมาธิ
เดี๋ยวนี้เขาจะพูดว่าไปวิปัสสนา
ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่เคยเล่าในรายการเห็นคัดเอาท์ที่ไหนก็ปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานอะไรพวกนี้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่ฟังแล้วพี่ก็รู้สึกมันก็
ใช่ใช่ ฮะ ครับ
ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
พี่ไก่บอกว่ามันต้องฝึกไปด้วยกัน ปัญญาเบื้องต้นคืออะไรฮะระหว่างที่ฝึกใหม่ๆเริ่มใหม่ๆปัญญาแรกนี่คืออะไร
ปัญญาแรกคืออะไร
คือสมมุติเราฝึกไปเรามีสติ มีสมาธิฝึกรู้ตัว
รู้ตัว รู้ตัวนะปัญญา
ไอ้การรู้ตัวเนี่ย
รู้นั่นแหละตัวปัญญาตัวสัมปชัญญะนี่คือปัญญา
นั่นคือปัญญาแล้วใช่ไหม
เป็นปัญญาแล้ว
รู้แค่ว่ารู้ว่าเราเดินอยู่
รู้อะไรก็ได้
รู้ว่าเราพูดอยู่
รู้ว่าเราเดินอยู่รู้ว่าเราคิดอยู่
ครับ
รู้ว่าเรารู้ตัวอยู่รู้ว่าเราสติหายไปไม่รู้ตัวก็เป็นปัญญา
ก็ไม่ยากนี่ฮะปัญญามันก็เกิดขึ้นได้ง่ายถ้ารู้
แต่มันนิดเดียวไง
อ๋อ
มันเกิดแป๊บๆมันยังเอาไปทำอะไรไม่ได้ไง
ครับ อืม
มันยังไม่คมอ่ะมีดยังไม่คมพอที่จะไป
ทื่อๆอยู่นะ
ผ่าชับหั่นผักก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ
หั่นผัก ยังไม่หั่นเนื้อเลยหั่นผักก่อนยังไม่ได้
ยังไม่ได้
อ๋อ
มันแค่เป็น ปัญญาป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บมันก็อาจจะกลายเป็นปัญญาแล้วก็ไม่เป็นเป็นการหลงไปบ้างแล้วก็เป็น
อืม ครับ นี่ ถ้าจะคมขึ้นต้องโพชฌงค์ไหมฮะ
ต้องโพชฌงค์
ไประดับนั้นด้วย
ไปอีกระดับหนึ่ง
1 4แล้วนะครับคุณผู้ชมเหลือ7แล้ว2ต่อไปพักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูต่อว่าโพชฌงค์7แล้วก็จะไป2วิชาวิมุตติเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ